สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ mitsubishi Triton นะครับ รถคันนี้ก็คืออาการนะครับอาการเบื้องต้นนะครับ ไม่มีแรงขึ้นเขานะครับ แต่เครื่องเร่งแรงปกตินะครับ แล้วก็มาเจอสาเหตุนะครับ สาเหตุหลักของมันเลยก็คือเนี่ยครับ ระบบส่งกำลังมันครับ คือแผ่นคลัตช์หมดนะครับ เนี่ยถึงหมุดเลยนะครับเนี่ย อันนี้กิน ดีครับมันกินฝั่ง V มันครับอันนี้เขาเรียก V นะครับ V คลัตช์นะครับ นี่แผ่นแผ่นคลัตช์นะครับ อันนี้ก็คือลูกปืน กดคลัตช์นะครับ มันจะมากดเนี่ยครับ เนี่ยเวลาเราเหยียบคลัตช์มันจะมากดตัวนี้นะครับ แล้วแผ่นคลัตช์นี่ก็จะจากนะครับ อันนี้ลูกปืนปลายเกียร์นะครับ นี่ก็คือเราเปลี่ยนชุดหนึ่งนะครับหมดชุดเลยนะครับ จะได้จบปัญหาไปนะครับ ก็มาดูข้างในนะครับ ข้างในก็ พอวิวก็ยังใช้ได้อยู่ครับ อันนี้ผมก็ขัดกระดาษทรายไปแล้วนะ อันนี้ก็คือตัวนี้ลูกปืนปลายเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่มีอาการแบบนี้นะครับ ก็รีบ ให้ช่างเช็คดูนะว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ อันนี้ช่างใหญ่นะครับ ยกคลัตช์ นี่ครับเปลี่ยนตัวนี้แหละครับ ถ้ารถมีกำลังเครื่องเครื่องเร่งปกติแต่ว่ารถ มีแรงนะครับว่าเรากดมันจะห่อนะครับ มันจะ มันจะห่อแล้วก็อื้อแล้วก็พุ่งไปนะครับ ก็ชุดนี้ก็ ของ ถ้าของพอจะได้ก็ของโรงงานก็อยู่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับ รวมค่าแรงนะ ของแท้ก็อยู่ประมาณหมื่นหมื่นกว่านะครับ ใครสะดวกแบบไหนนะครับ ตามกำลังลูกค้านะครับ จัดให้ได้หมดนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูเกียร์นะ เกียร์นี่ผมล้างหัวหมูให้อย่างดีนะครับ อันนี้คือเกียร์ของมันนะผมถอดออกมาแล้ว ครับ อันนี้ผมล้างข้างในให้หมดแล้ว ก็คือเรามีน้ำยาล้างนะครับ เดี๋ยวพาไปดูน้ำยาหน่อยครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาครับ แต่ว่าใช้ดีครับ ต้องผสมโซล่าหน่อยครับครับ น้ำยาตัวนี้ครับ น้ำยาตัวนี้ซื้อมาก็ จำไม่ได้แล้วกี่บาทแล้ว แต่ว่าต้องผสมโซล่าด้วยนะครับ สำหรับบางคนถูกก็เป็นผื่นเป็นอะไรบ้างมันก็กัดแรงอยู่นะ นี่ครับอันนี้เราผมไปซื้อของใหม่มาแล้วครับ นี่ครับดูสี่ชิ้นครับเปลี่ยนให้หมดแน่นอนครับ สำหรับรถใครที่มีปัญหานะครับ ก็อย่าลืมแวะให้อู่เช็คดูนะครับ ก่อนที่มันจะหมดแล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ รถจะไม่เดินเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมีอะไรเด็ดๆให้เดี๋ยวจะถ่ายลงให้ดูนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับ